ไปดูในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะมีการโอนเงินที่ตกค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่า
อืม ครับ
นะครับ รุ่นเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่บางคนเนี่ยยังมีเงินตกค้าง
อาๆ คนลืมไง <chuckles>
ยังใช้ไม่หมด และเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นปัจจุบัน
อืม
ท่านจะได้รับการโอนเงินที่ตกค้างอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่า
ครับ
โอนเข้าบัญชีธนาคารให้กับท่านในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้
อืม
นะครับ ขอเพียงท่านมีบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่มีการผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน
ครับ
สิบสาม หลักไว้นะครับถ้ายังไม่ผูกก็ไปติดต่อธนาคารไปผูกให้เรียบร้อย
อืม ครับ
หรือมอบอำนาจให้มีการโอนเงินเข้าบัญชีลูกหลาน หรือบุคคลใกล้ชิดที่ท่านระบุชื่อไว้ก็ได้
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งก็ต้องมีเอกสารมอบอำนาจ
อื
นะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการรัฐรุ่นเก่า
ม ครับ
และมีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการรัฐรุ่นปัจจุบันนะครับ
อืม
เงินที่ค้างอยู่ในบัตรเก่า บางคนอาจจะมีร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย
อา
เงินนั่นแหละเขาจะโอนเข้าบัญชีให้กับท่าน
ๆ ครับ
ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ สามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้ เพราะว่าบางคนรายละเอียดเงื่อนไขแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับท่านโทรไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเฉพาะตัวของท่านได้ที่เบอร์นี้นะครับ
อืม ครับ
เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โทรไปในวันและเวลาราชการ
อืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่รับ เขาก็จะให้เราบอกเลขบัตรประชาชน
ครับ
นะครับ เราก็บอกไปเขาจะเช็คให้เรา
อืม
ว่าคุณได้รับสิทธิ์หรือเปล่า
อือฮึ
นะครับ คุณมีเงินได้รับจะได้รับเท่าไหร่
ครับ
หรือบางคนอาจจะไม่สะดวก เอาง่ายๆเลย เอาบัตรประชาชนไปที่ธนาคารกรุงไทยที่อยู่ใกล้บ้าน
อ๋อ ครับ
ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้ว่า
อืม
ได้หรือไม่
มีค้างหรือเปล่า?
อ่าบัญชีพร้อมเพย์พร้อมหรือยัง ต้องทำยังไงถึงจะได้เงินนะครับก็ฝากกันไว้สำหรับเงินตกค้างบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่านะครับ
อืม ๆๆ อืม